สวัสดีครับอยู่กันกับเกม Monster Hunter Wilds นะครับก็อัปเดตมาสักพักแล้วนะสำหรับ patch ใหญ่ล่าสุดฮะที่มีอะไรใหม่ๆมาเพียบเลยนะครับก็เพิ่งจะมาสนุกทำคลิปนี่แหละอะรายละเอียดใน patch นี้นะครับก็อย่างแรกครับมี quest ใหม่ขึ้นมาอย่างตรงนี้เนาะเอามาฮะทำแว่นหายให้เราไปตามหาครับได้แฟชั่นใหม่ได้แว่นตาใหม่เอามาตกแต่งสวยงามนะครับ
Uh, aren't they on your face?
ก็เดี๋ยวเป็นคร่าวๆเลยกันฮะหลายๆคนน่าจะทำกันแล้วผมเลยจะไม่ลงรายละเอียดอะไรมากมายคุยเสร็จไปป่าโซนสองนะครับก็มาแถวๆแม่น้ำตัว quest เนี่ยมันจะ mark ไว้ให้อยู่เราจะเห็นน้องบุ๊บบุ๊บเนี่ยใส่แว่นตาสีแดงอยู่นะฮะก็กลับไปที่ หมู่บ้านบุ๊บบุ๊บครับ
Looks like it went towards its hideout.
พอกลับมาแล้วครับให้เราขึ้นไปด้านบนครับก็จะมีตัวบุ๊บบุ๊บให้เราสอบถามข้อมูลฮะสอบถามให้ครบสี่คนจริงๆก็มีให้เยอะมากมายฮะมีการแนะนำระบบใหม่ที่ไม่ต้องมานั่งเผาเนื้อ well done เองนะโดยส่ง raw meat ให้เลยครับก็จะให้น้องบุ๊บบุ๊บเนี่ยเผาให้หรือว่าเผาเห็ดเผาปลาตามที่มีให้เลือกเลยนะครับก็จะได้เนื้อได้ item ใช้งานเพิ่มเติมเลยครับ มันจะได้ item เนื้อ well done น้อยลงนะแต่ก็คือช่วยประหยัดเวลาฮะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งย่างเองก็จะได้แค่ห้ากับ ration แค่หนึ่งถ้าใส่แค่ raw meat นะครับส่วนถ้าใส่เห็ดเข้าไปฮะอย่างผมใส่เห็ดฟ้าเข้าไปออกมาก็จะได้ ration หนึ่งนะครับกับ rice powder ก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับระบบก็มาลองเผาลองเล่นกันได้ ส่วน quest แว่นตาฮะเราถามข้อมูลจากด้านบนเสร็จแล้วครับลงมาด้านล่างเราจะเจอกับตัวบุ๊บบุ๊บที่ใส่แว่นตานอนอยู่นะครับก็ไปพูดคุย
Oh there, you bring exquisitest honey.
แต่อย่างแรกฮะเราจะต้องมีน้ำผึ้งก่อนนะเป็น Eastern Honey ซึ่งเหมือนว่าผมจะอุ้มหมูที่ซูจาก็ได้นะครับมีโอกาสได้มาเหมือนกันแต่ตรงนี้คิดว่าไหนคนน่าจะมีนะก็มา trade เพื่อเอาแว่นตานี่แหละเพื่อไปส่งคืนให้อัลมาครับแล้วก็จบ quest ได้แฟชั่นแว่นตาแล้วนะครับแค่นั้นเอง
Here, take glasses.
ก็จะมีการปลดล็อกนะครับให้เราไปที่ smithy นะฮะก็สามารถสร้างมาใส่สวยงามได้แล้วนะครับเท่านั้นเอง ของสร้างก็ไม่ได้ยากมากมายนะครับส่วน skill เนี่ยจะไปเน้นทางฟาร์มนะก็ไม่ได้เอามาใช้งานเพื่อการต่อสู้นะครับ นอกจากนี้เองฮะอัลมาก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนแว่นตาใหม่ได้ด้วยนะครับโดยไปที่ Change Appearance ก็จะมีอัลมาเนี่ยปรับเปลี่ยนชุดที่ได้จาก ดี แอล ซี ฟรีนะครับตรงนี้สามารถรับได้ที่หน้าร้านค้า Steam แล้วก็นี่ฮะเปลี่ยนแว่นตานะครับเป็นสีแดงที่ได้รับมาเมื่อสักครู่นี้เลย ภารกิจที่สองที่ปลดมาครับก็จะเป็น Business Day นะฮะก็สามารถรับได้ที่
Have you been angling, Fisher Fellow?
โซนสองเหมือนกันที่ตัวให้ quest ตก
Actually,
ปลานะครับถ้าใครยังไม่เคยตกปลาเลยเนี่ยจะไม่มี quest นะ
let me reel it in. Listen,
ต้องทำ quest ตก
could you and Alma help me?
ปลาสักอันหนึ่งก่อนถึง จะรับ quest Business Day ได้นะ
Seeing as you two are fellows with the Woodwinds.
ตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันครับยังไม่ใช่ content หลักของเรานะ <laughs> ก็กำจัดก็ได้หรือว่าจะจับก็ได้ครับเพื่อความรวดเร็วก็จับได้เลยถ้าตีให้แบบใกล้ตายแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ item ของมิสซิเเนี่ยมาทำเป็นพวกชุดต่างๆเอามาใส่สวยงามซะมากกว่าฮะ skill อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายแล้วก็เป็นของที่ใช้ได้แค่บางส่วนนะครับบางส่วนนี้ก็คือ skill ไม่ได้สวยเลยอย่างดีก็ได้ burst นะฮะที่จะอยู่ในส่วนเสื้อได้ Constitution นะครับในส่วนของเอวได้มาสองแล้วก็เท้าฮะได้ burst สองกับ Peak Performance อาจจะไม่ใช่ชุดหลักครับแต่อาจจะเป็นชุดที่แบบมาช่วยเติมเต็มมากกว่าฮะหากว่าคุณต้องการ skill burst นะผมว่า skill burst ค่อนข้างให้มาเยอะให้มาสองในบางส่วน ภารกิจต่อไปครับเป็นภารกิจแดงนะฮะก็เป็นภารกิจหลักที่จะต่อในเรื่องแน่นอนครับก็โซเชีย
Hey, we need to talk about the Dragon Torch.
ที่ เราเคยตีกันใน low rank ครั้งเดียวและก็มาเจอกันอีกครั้งใน high rank ฮะ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวครับสำหรับในเวอร์ชัน high rank นะเล่นคนเดียวก็เหนื่อยหน่อยแล้วเราเคยมีประสบการณ์จากตีในตอน low rank แค่ครั้งเดียวไงแมคคานง mechanic อะไรก็เลยแทบจะไม่ได้เรียนรู้กับมันเลยนะครับ ก็สามารถเปิด เอส โอ เอส ให้คนเข้ามาช่วยได้ครับหรือว่าถ้ามีเพื่อนก็ให้เพื่อนเข้ามาช่วยตีก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้จะเป็นชุดที่จะเป็นอีกหนึ่งเซตไว้ทำ end game ต่อจากชุดอาร์คเวลหรือว่าชุดกอมากาล่านะครับชุดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชุดที่น่าสนใจเลยทีเดียวเชียวครับก็เดี๋ยวผมต้องหาวัตถุดิบก่อนค่อยมาเริ่มทำแนะนำกันนะฮะอ่ะต่อไปครับก็จะเข้าสู่คอนเทนต์หลักของเราแล้วนะครับคือวันนี้จริงๆจะมาทำคอนเทนต์ของ Arena นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ทำคลิปแนะนำ
Good hunter,
พวก ทียู
I bear Clan tidings.
หนึ่งเลยก็เลยอ่ะรวบรัดมันซะ
The serenity you ushered in
เลยนะครับในคลิปเดียวซึ่ง Arena เนี่ยมันจะอยู่
has opened the way back to our
ใน Grand Hub ครับเราจะต้องมาเปิดมาพูดคุยกับเอ็น
Apologies, but what is the place of prayer?
พี ซี ก่อนเพื่อเปิด เส้นทาง
a site where songs.
โดย Arena ฮะก็จะมาตีโดชากุมะนะครับซึ่งจะเป็น challenge ฮะที่อยู่ในช่วงเวลาจำกัดนะครับซึ่งจะได้ของรางวัลอยู่จากการเข้าร่วมฮะและก็จะมีของรางวัลเมื่อได้ rank A ด้วยนะครับกับของรางวัลที่ติด rank หนึ่งในหมื่นซึ่งผมขอแค่ A แล้วกันขอแค่เวลาไม่เกินห้านาทีนะฮะและวันนี้คงจำไปโซโล่ไม่ไหวลองไปโซโล่แล้วยังไงผมว่าเกินครับผมเก่งไม่พอเอา เอ็น พี ซี ไปก็ชอบเดินหนีฮะเลยเอาเพื่อนมาดีกว่าอย่างน้อยช่วงเวลาที่เราไม่ได้ตีครับเพื่อนยังพอได้ตีบ้างเพราะว่าผมจะเล่นดาบใหญ่ครับเพียงแต่ว่าดาบใหญ่เนี่ย skill มันไม่สวยแล้วเพื่อนผมเล่น Heavy Bowgun ครับ Heavy Bowgun ค่อนข้างโอเคฮะได้ Attack Boost มาได้ Weakness Agitator Flayer ฮะเท่าที่ดูเนี่ย Heavy Bowgun เหมือนว่าจะเป็นอะไรที่เล่นง่ายสุดละเพียงแต่ว่าผมเล่นไม่ค่อยคล่องก็เลยให้เพื่อนมาช่วยยิงดีกว่าผมไปเล่นดาบใหญ่นะครับก็โบจริงๆก็ดีนะฮะแต่เป็นอาวุธที่ยังไม่ถนัดมากมายถนัดสุดก็ดาบใหญ่นี่แหละ แต่ skill มันไม่สวยฮะได้ Critical Draw ได้ Punishing Draw ก็คือจะเป็นสายแบบหยิบมาตีแล้วเก็บหยิบมาตีแล้วเก็บอะครับเหมือนกับวิ่งตีวิ่งตีอะแต่มันก็จะเสียเวลาเนี่ยถ้าแบบทำอย่างนั้นนะครับก็เดี๋ยวลองดูฮะเรามี Heavy Bowgun นะเป็นตัวช่วยยิงไกลช่วยทำ damage เรื่อยๆนะ มาครับเสร็จแล้วรีบทำเวลาเลยครับเพราะว่าเวลานับตั้งแต่ตอนเข้าเลยอะก็มี Max Potion ครับกินได้เลยเอามาเพิ่ม Max พี ครับกับ Ration ฮะก็มาเพิ่ม Stamina ครับป่า stealth sneak ดาบใหญ่ครับเดี๋ยวเราพุ่งกระแทกครับส่วนจังหวะตอนคำรามฮะได้ทีหนึ่งทำให้เราเนี่ยชาร์จและก็ตีได้ทีหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ทำออฟเซ็ตบ่อยๆนะครับมันจะทำให้หมีเอาเข้าไปนอนอ่าแล้วเราก็ได้ตีฟรีเพื่อนก็ได้ตีฟรีครับ โอเคฮะถอยออกมานะตามดูละ ผมพยายามจะออฟเซ็ตบ่อยๆโอ้โห อ่ะออฟเซ็ตได้ครับแต่หลังๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยล้มนะมันจะล้มแค่ช่วงแรกๆและในบางจังหวะฮะออฟเซ็ตปุ๊บมันก็ไม่ได้ต่อ combo ได้ซะทีเดียวฮะบางทีมันจะโดนตบก็ต้องหลบมาก่อนอ่ะออฟเซ็ตใหม่ ได้แล้วมั้งอู้ นิดนึงเอาใหม่ฮะจังหวะนี้ได้เลยครับล้มไปนอน เอเข้า phase ตาแดงครับหนึ่งนาทีเก้าวิไม่แย่
เดมอนเอโม
phase นี้หมีจะคลั่งหน่อยครับต้องเดินไล่ตามตีถ้ามีตัวยิงไกลคือชอบตามตัวตีไกลนะ โอ้ฉลับอย่างเดียวเลยเขาชอบหันหน้าหนีอ่ะมันจะตีหัวยากมาก กระแทกสวนไปครับชาร์จต่อแล้วเนี่ยหันหน้ามาดิอึ๊บ สวนไปเอ้ยได้ ไปครับ full charge ครับโอ้โหดาบสองไม่ได้ดาบสองสำคัญมากเลยฮะตอน full charge มันจะแรง เปิดออฟเซตครับไปโอ้โหไม่ถึง โอ้โหอยากออฟเซตฮะแต่ล่วงเลยเดี๋ยวผมเอา Max Potion ฮะกินทีเดียวจบ โอเคฮะจังหวะออฟเซตครับไปแต่ไม่ล้มนะครั้งที่สองไม่ได้แล้วฮะไม่ทันครับง้างไม่ทัน ไปนู่นละเดี๋ยวเก็บดาบครับได้ใช้อ่ะ Punishing Door พยายามจะเล็งหัวเพื่อแอสตันโอ้ ได้ไหมโอ้ออฟเซตไม่ได้ครับไม่เป็นไรไม่โดน โอเคครับจังหวะนี้ได้ไหมโอ้ได้ไป
อ้าวเดมอนเอโม
<laughs> ต้องเดินมาเอาตรงนี้ โอเคครับตอนนี้ตาเหลืองแล้วฮะเวลาก็จะอยู่ที่สองนาทีห้าสิบนะครับไม่แย่ เจ็ดสามสองนาทีกว่าสวย สองนาทีห้าสิบห้าแปดสามนาที
ไม่ถ้าไม่พลาดตายว่าได้อะครับเนี่ย
อืม
ยี่เกือบโดน
ปิดแผลไม่ถึง โอ้กินยา หล่นแล้ว
เอ้ยโมโมโมได้อีกนัดนึง
เอาตีตีสามมันตีสามตีสามมันตีสามล่างนิ้วตีสามเออระวังทุบทุบปุ๊บปุ๊บปั๊บลุกอุ้มอุ้มอุ้มไม่อุ้มเหรอวะ ไม่ยกพื้นเหรอวะ
ทุบพื้นหรือเปล่า
โอ้นี่อันนี้กูกูล่วงพื้นโอ้สวย
เฮ้ยอู้
อันนี้ยกพื้นยกพื้นยกพื้นยกไหมไม่ยกไอ้ห่าตรงไหนมึงยกวะ
<laughs> โอ้แรง
ยกแล้ว
แผลที่ท้อง
ปิด เอ้ยปิดดิวะ ปิดแล้ว สนใจกูหน่อย
เฮ้ย นี่หลบทัน
ไปไกล เฮ้ยหนึ่งไอ้ห้าแปดเนี่ยสุดยอด สี่นาทีห้าแปด ไอ้กูนึกว่าไม่ทันแล้ว โอเค
ยินดีด้วยครับ
แกก็ได้พวงกุญแจด้วยไง เอ้ยโตชากุมะ มันให้กับคนที่
แบะมือได้เลย ใช่ละมันต้องไอ้นี่จริงๆนั่นแหละอะไรนะเฮฟวี่เลย <laughs> โฟกัน
เออ เอวี่มันมีเวลายิงเยอะ โอ้สุดยอด
คือมันยิงได้รัวไงพี่มันไม่ต้องการมันหลบปุ๊บแล้วมันก็ยิงต่อเลย
เออ
บางทีถ้าเกิดแบบธนูมันต้อง combo ให้มันเสียเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Heavy Bowgun มี Demon at Bullet ด้วย
อ่าบูดาเมจ
ใช่มีต้องสามนัด
โอเคฮะ คอนเทนต์สำหรับวันนี้ก็นี่แหละ ว่าจะทำคลิปโดชากุมะฮะ จริงๆอยากจะโซโล่แต่ไม่รอดนะครับ ไปกับโอลิเวียที่เป็น เอ็น พี ซี ก็ไม่รอดนะ ไม่ใช่ไม่รอด มันไม่ไม่ต่ำกว่าห้านะครับ มันไม่ต่ำกว่าห้า มันหกนาที มันห้านาทีกว่าอย่างเงี้ย มันก็คือไม่ทัน อยากได้ต่ำกว่าห้าก็เลยลากเพื่อนมาช่วยนะครับ ทรมานกันเล่นอยู่หลายรอบนะ อ่ะประมาณนี้ฮะสำหรับวันนี้ฮะหากชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มาทำเซตใหม่ของดาบใหญ่นะครับ ซึ่งผมต้องไปหาของโซเชียก่อน เพราะจากที่ดูมาเหมือนว่าใช้สี่ชิ้นเลย เดี๋ยวไปลองทำดูครับว่าจะโหดมากแค่ไหนครับ อ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ